อำเภออะไรอยู่บนใบหน้า
ไม่มี
มีนี่ไงสีคิ้ว
อำเภออะไรต่ำกว่าสีคิ้ว
ไม่มีอะ
นี่ไงตาคี
ตามจากตาคี
ไม่มี
สูงเนิน
อุ้ยต่ำกว่าสูงเนิน
ไม่มีอะ
ปากช่อง
ต่ำจากปากช่อง
ไม่มี
นี่ไงคอราช
ไม่มีโคราช
ก็กูเรียกคอราช
แล้วก็มันโคราชว่ะ
ก็กูจะเรียกโคราชไง
เอาต่ำกว่าโคราช
ไม่มีอะ
พระธาตุพนม
ต่ำกว่าท่าพนม
ไม่มี
นี่ไงวังสะพุง
ต่ำกว่าวังสะพุง
ไม่มีอะ
หนองหญ้าไซ
ต่ำจากหนองหญ้าไซ
ไม่มี
นี่ไง
อะไร
สากเหล็ก
ต่ำกว่าสากเหล็ก
ไม่มีอะ
ชุมพวง
ติดกับชุมพวง
ไม่มี
นี่ไงสองพี่น้อง
ติดกับสองพี่น้อง
สองพี่น้องไม่มีอะ
สังคังบุรี
เขามีแต่สังขบุรี
กูสังคังกันทำไมอะ
สังขบุรีไม่มี โอ้ยเฮีย ไอสัตว์จำรถจอดไม่ได้มั้งเนี่ย